หลังจากเราได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ช่วงเย็นก็มาที่ตลาดวีมาร์เก็ต กะว่าแบบจะมาซื้อผลไม้ไว้กินนะ คนเยอะมาก พอได้แล้วก็คือกลับมามืดค่ำเลย แวะเซเว่นมา อยากจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นแบบชีวิตแม่บ้านอะ <laughs> นี่ดูเครื่องบินดิ เชื่อป่ะว่าทุกวันเนี้ยทำคลิปอะลำบากมาก เพราะว่าแบบต้องคอยแบบระวังเสียงเครื่องบินมันเข้าคลิปอะ คือมันน่ารำคาญมาก นี่คือของมาจากตลาดนะคะ ผลไม้อาหารต่างๆนานา ด้วยงบเบี้ยน้อยหอยน้อยของเราก็คือซื้อทีเดียวแล้วกินแบบสองอาทิตย์อะ เออ นี่ก็คือชดใช้เวรกรรมนะคะ หลังจากที่ไปเที่ยวมา ก็เอาของเข้าตู้เย็น เก็บเครื่องใช้อะไรพวกเนี้ย พูดอะไรของกูอะ <laughs> เก็บของใช้ ก็เอาพวกผลไม้ซื้อส้ม ซื้อองุ่น แล้วก็มะละกอ เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แยกของกินขนม อันนี้เป็นบินหมูที่ว่ามาส่งตอนที่เราไม่อยู่ นี่ก็เก็บของเข้าตู้เย็นก่อน ก็ต้องแยกนะว่าอันไหนแช่ อันไหนเอาขึ้นบ้าน อันไหนเอาไว้ให้หมา ที่ซื้อมาก็จะเป็นพวกอาหารหมา แล้วก็อาหารเปียกของหมานะคะ <laughs> มีแต่คำว่าหมากับหมา แล้วก็พวกผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม เพราะว่าพรุ่งนี้จะซักผ้า ขี้เกียจทำหลายรอบก็เลยยกผ้าลงมาไว้ข้างล่างแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ ขนมปัง ของกินเล่นต่างๆ แล้วก็ซื้อพวกสบู่ ซื้ออะไรอย่างงี้มาไว้ใช้ นี่เป็นผักชีที่เราแช่ไว้แบบเกือบสองอาทิตย์อะ จะไว้ทำกินอะ ก็คือแบบ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปปลูก ระหว่างนั้นกำลังจะให้ข้าวหมาตัวเองก็คือ มีหมาน้อยจากไหนไม่รู้นะคะ มาเห่าอยู่หน้าบ้านก็เลยแบบเทให้น้องกิน <laughs> เจ้าบ้านก็คือแบบห่วงสุด อย่างมึนเลย